สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้พ่ออุทิศแม่พิมพ์ ก็ได้มา ทำบุญไหว้พระเนาะจ้ะเนาะ อยู่ทางนครพนมพู้นล่ะจ้ะ พาชมบรรยากาศนะคะ
ธาตุเรณู
เอาพ่ออุทิศ ฟ้าสีเสือเจ้าก็สีดอกไม้คือคือกันแท้เนาะ <laughs>
นะมื้อนี้มาเที่ยวมื้อนี้มาเที่ยว
จ้ะ นี่เด้อจ้ะ วัดพระธาตุเรณู
นครพนม
นครพนม จ้ะ เข้าไปบูชาดอกไม้เข้าไปไหว้พระธาตุ เด้อค่ะ จ้ะท่านผู้ชมมาทำบุญนำกับพ่ออุทิศแม่พิมพ์เด้อ ทำบุญนำกันเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้ ไปบูชาดอกไม้เลยพ่ออุทิศ
นี่หมูมันนำ
กระเป๋าดีเดี๋ยวเด้อ พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์จะพาเขาไปไหว้ขอพรนำกันเด้อจ้ะท่านผู้ชม ที่แม่พิมพ์ผ้าย่างรอบองค์พระธาตุสามรอบเด้อจ้ะเด้อ ตั้งจิตอธิษฐาน นำกันเนาะจ้ะเนาะ
แบบเดียวกันกับพระธาตุพนมนะครับ มันเป็นแบบเดียวกันเลย
ขณะนี้ก็ สิบนาฬิกานะครับห้าสิบกว่านาทีและก็ให้การต้อนรับในส่วนของคณะ ศรัทธาบรรดาพี่น้องเจ้าภาพเจ้าบุญทุกทุกท่านทุกทุกคนด้วยความเคารพด้วยความเป็นบุญเป็นกุศล ถุงพลาสติกนะครับเอาลงตะกร้าให้ด้วยนะครับเขียนชื่อและไปให้ฝั่งโน้นนะครับในส่วนของรับการเงินรับการทอง ถ้าท่านใดอยากจะลอยเคราะห์ลอยโศกก็เอาเทียนเทียนกระทงสะเดาะเคราะห์
ไหว้พระแล้วเนาะ พิมพ์ก็ขอพรทำบุญหยอดตู้แล้วจ้ะขออุทิศ บุญหยอดตู้เรียบร้อยแล้วทำบุญเรียบร้อยแล้ว คนกำลังไหลมาเรื่อยๆ มาเสี่ยงโชคเด้อบาดนี้
รางวัลนะครับเด้อรับโชคครับผมตัวไหนนะครับเนาะเบิ่งกันนะครับเด้อ
ทางนี้เลขดังตัวใดเนาะจ้ะ
โอ้ตัวนี้ยังซื่อๆอยู่ครับ
ว่าอันท่านมีตัวดีบ่จ้ะ
แม่นครับผมช่วงนี้ยังเงียบอยู่
พอที่จะมักตัวใดเนาะ
เจ็ดแปด สองเจ็ดแปดสองเจ็ดแปด
มี มี
ได้สองไหม
สามเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปดมีครับ
มีสามเจ็ดแปด
มีสองเจ็ดแปดสามเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ด
มีสามเจ็ดแปดครับผมกับสองใบเป็นสี่เจ็ดแปด ทีนี้มันคือเป็นสองสองกับสามศูนย์สองมันมีมีเป็นสามครับ อืม
ไปเบิ่งกบไชโยผีน้อย
อันนี้มีแต่กบ
มีบ่อยู่
มีบ่อยู่นี่
มีแต่กบครับนี่กบ
เลือกกบ
กบมีตัวใด
กบ
เออเอาอยู่นี่กบเอาอยู่เอาอยู่
แปดเจ็ดนี่
อึงมีบ่อึง
อึ่งบ่มี
อัน พี่น้อยมีบ่
ตัวใดตัวใดตัวใด
อันนี้ก็กบตัวนี้
อ่าเอามาให้เลยจ้ะ
ตัวใดตัวใด
กบเอาจักใบครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะเดี๋ยว
อืม
สิบเจ็ดสี่
เออเอาเลยพ่ออุทิศ
จน
แม่พิมพ์เอาก็ได้ พี่น้อย
เอาอยู่แต่ว่าบ่
พี่น้อยตัวใดจ้ะตัวหัน
ตัวใด
เดี๋ยวเบิ่งเถอะ
ก็จะว่า
กบก็มีหกหนึ่งหกค่ะกบ
สองใบอ่ะ
เอาบ่คะกบกับผีน้อยนี่
ใส่พี่น้อยมีเลขอีหยังจ้ะ
สองศูนย์นี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นกำลังส้มอยู่เดี๋ยวใจเย็น
ถ้าจะเอาชุดใหญ่ก็มีนะครับผีน้อยและกบนี่ครับ
ชุดสี่ใบจ้ะ
ไหนอันนี้ของผู้ใดเอาถือไว้
ชุดใหญ่ไหม ยี่สิบสี่ล้านรับไหมคะเนี่ย
อ่า นี่ครับ
บ่เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ใหญ่หรือชุดเล็ก
กบชัยโย
<laughs> ไม่เลขตัวใดพ่อ
นะครับกบชัยโยตัวนี้คือแปดหนึ่งศูนย์ครับเลขมงคลรัชกาลที่สิบ
โอ้ย
นะครับแล้วก็มาสามศูนย์แปดนี่กบชัยโยผีน้อยก็มีครับ
พี่น้อยตัวใดจ้ะ
ผีน้อยนี่ครับผีน้อยก็สามสองหกวันมาฆบูชาครับ
สองแปด
สามสองหก
อืม
สามสองหกมาฆบูชา
พี่น้อยติ
ครับผีน้อย
โอ้ย เยอะ
อาชุดนี้
มีเยอะ
โอเคนะ
สามใบสามใบบ่จัน
สามใบ
สามใบครับ
เอาพี่น้อยมาเลย
เอาผีน้อยครับเอาโชคใหญ่ครับ
เอาอีกไหมผีน้อยนี่ค่ะ
ตัวใดจ้ะ
นี่ครับผีน้อย
ศูนย์สี่ห้า
โอ้ศูนย์ที่หากินลำบาก
เลขผู้ใดฮะเลขเต่าบ่เฒ่าศูนย์สี่ห้า
หากินลำบาก
ครับ
แล้วก็กบชัยโยค่ะกบชัยโยห้าสามห้า
สามใบ
สามใบครับ
สามห้าศูนย์มีบ่พี่น้อยกบชัยโยมื้อนั้น
มีครับ อ๋อ ไม่น่าจะมี
ไม่น่าจะมีอยากได้สามห้าศูนย์ใช่ไหม
นะ สามห้าศูนย์เฉยๆเลย
แม่น
ไม่มา
ได้อยู่ครับ
แต่อยากให้เป็นกบน้อยกบชัยโยอันพี่น้อยมื้อนั้นอันนี้
เอ่อ ได้แต่
มามีแต่หก
หยัง
แต่แต่ไกลซะอยู่
เอาแม่พิมพ์ชัยโยนะก็พออุทิศชัยโยอันนี้หยังจ้ะนี่
อ่าครับ
สามหาศูนย์
อันนี้ สามห้าศูนย์ครับ
กบกบชัยโยบ่หรือหยังนี่
เอากบชัยโยใบเดียวเอาไหมหนึ่งเจ็ดเก้านี่
ไม่กบครับ เอาตัวนี้แล้วไง เลขมงคลแล้ว
อันนี้ใบเดียวขายไปแล้วเหลือเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า อันนี้หยังแม่นี่กบชัยโยบ่
ค่ะ
พี่น้อยมีอีกบ่นี่
ผีน้อยมีแต่เพื่อนบอกว่า
มีครับมีเอก
มีเลขอีหยัง
ไม่เอา นี่ไงศูนย์สี่ห้าสามใบ
ศูนย์สี่ห้า
เลขสวยด้วยนะ
อ่านี่ครับ
ติ
แปดเก้าข้างหน้าด้วยนะนี่
อันนี้หยังนี่พี่น้อยบ่
ผีน้อยครับหกสอง
โอ้ย
เจ็ดเก้าเลขดังนะ
พอแล้วสิบ่มี
ตรงข้ามกับตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด้อ
นั้นครับสองหกหกสอง
ฮะ
เอานี่สวัสดี
โอนนี่เลยมึงเนี่ยโอน
อ่า
หกหกสองสี่สองสอง
อ่าตัวนู้นตัวล่างสุดนะ
เท้า พี่น้อยเอาอีกอยู่บ่
ผีน้อย
เอ้มันหลายตัวมันสิมันสองหลายตัวโพดอันนั้น
ไม่ ไม่มันอันนี้มันตรงข้ามกันยังไงสับกัน
เพิ่นว่าอีหยังกับมันรางวัลที่หนึ่งมันบ่มีเลขอีหยังก็ว่าเก่าบ่หรืออีหยังอันเป็นจังซี่มันเป็น
อันนี้ก็ผีน้อยถ้าสนใจ ห้าห้า
เก้าเออเก้าเก้าหลักร้อยผมไม่จักเทียมีแต่เก้าเก้างวดเดียวละเก้า
รางวัลที่หนึ่งได้อยู่บ่ อันนี้อันนี้
เออ
เจ็ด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 เก้าเก้าเก้า
ได้แล้วผีน้อย
เอาตัวนี้ไปอาชุ
พอแล้วเท่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วพอดีแล้ว
เอาจ่ายเดี๋ยวก่อนพ่อเอาก้อนนี้ได้แล้วจ้ะพ่อ
เมาแล้ว อันนี้อันนี้
โอเค อันนี้ด้วย
เอาจ่าย
อันนี้
อัน
จ่ายไปนั้น
อันนี้
นี้อันนี้
ก่อน
อันอันเอาไว้ก่อน
เอาบ่นี่ อันนี้เออ
อันนี้ก็กบไว้ก่อนนะ
จ้ะ
จ้าเอาไว้ก่อน
แมนเอาอันนี้
ครับ
อันนี้ห้าร้อย
เอาจ่าย
อ่าห้าร้อยห้าสิบครับอันนี้สามร้อยห้าสิบครับ
โอ้ยจะมันมากหลายเนาะผีหน่อยกะกบ
อันนี้อันนี้ราคาสูงเลยบ่
เจ็ดห้าห้ามีเริ่มมีน้อยนะ
ครับโอ้ชุดหนึ่งกว่าจะชนกันได้หายาก
เจ็ดหาหาติ
อ่า
วันจันทร์เนาะมันออกวันจันทร์เนาะสามหกศูนย์มีบ่ผีหน่อยกบไซโยมื้อนั้น
ใช่
สามใบเหมือนกันหมดครับ
สามหกศูนย์
อืมหา
สิบแปด
เขา
เบิ่งแหน่
ล้านไหม
ไม่ได้มาง่ายๆเด้อเลขนะ
มีกบไซโยไซเยอบ่
นี่ครับ
ไม่มาค่ะ
ผีหน่อยผีหยังมีบ่
ยอมแพ้
นี่เห็นไหมเลขเดียวกันหมดครับ
อันนั้นอีหยังเถอะ
เลขเดียวกันหมด
นี่อันนี้ก็เข้านี่นี่
อันนั้นอะไรกบชโยบ่
อัน บอค่ะ มันจะเป็นเป็นรั้ว
โอ้
อันอันนี้นะผีน้อยตัวนี้นะ
อันนี้ชุด
พี่น้อยมันเลขตัว
สามร้อยห้าสิบ
สาม
ใดหัน
ค่ะ
ร้อยห้าสิบอันนี้สอง
เจ็ดอะไรเจ็ด
นี่ค่ะ
ร้อย
เจ็ดห้าห้าเออ
ห้าห้า เจ็ดห้าห้า
เป็นห้าร้อยห้าสิบครับ
หกศูนย์ห้า
อาตะเกียง
เจ็ดห้าห้า
เดี๋ยวว่างมันอีก
อ่าเดี๋ยวใส่ ใส่อันนี้ใส่พลาสติก
ครับครับ
นี่อันนี้ก็เข้า
จะได้
แล้วก็มีตะเกียงวิเศษมาดังมาอีกได้แบบนี้นะดอกไม้เขาถูกรางวัลที่
อืม <laughs>
คือหลาย
หนึ่งไงมันเลยดัง
บ่โอ
พวก้นี้นะ
เท่าใดจักใบ
เขาเพิ่งโพสต์เมื่อเช้านี่แหละ
อันนี้ห้า ห้าหกเจ็ด
หาเอาก่อนเดี๋ยวสิไปพระธาตุพนมอีก
อันนี้สี่ใบ
สี่ใบทั้งชุดสี่ใบ
อาจ่ายเพิ่นจ่ายเพิ่น
สี่ใบมูลเทานี่
หืม
สองศูนย์นี่
เอาโลดยี่สิบสี่ล้านนะ
สี่ใบสี่ใบจักร้อย
ยี่สิบสี่ล้านห้าร้อย
ใบก็สี่ร้อยกบไซโยหรืออีหยังนั่น
มันแพงโพดมันมันมันเกินกำลังคน
กบไซโยหรืออีหยังนั่น
ยี่สิบสี่ล้านแล้ว
มันเกินมันเกินกำลัง
เกินกำลังก็เอาสองใบ
กบไซโยบ่หัน
เอาเอาเอาที่ที่พอซื้อได้เอาที่พอซื้อได้เอา
นี่ครับ
บ่เอากบเอากบ
บอกให้เอาผีน้อยสองใบนี่นะคนไม่เอา
กบยังเหลือนะคะ อีก
เพราะคนเลอะเสียก่อน
สองใบ
มาเท่าพ่อละเท่าค่อยเอานี่
เลขสวย เลข
เออเออ
โอ
สวยด้วย
พอแล้ว
พอแล้ว
เคอ้าว
ผมพอแล้ว
เอามาจ่ายเงิน
พอ
ให้แน่
มาจ่ายเงิน
ผู้จ่าย ใครจ่าย
ร้อยเนาะ
อันนี้มันเลขหยังแม่อย่าเฮ็ดพับเฮ็ดดีๆ
พับให้มันเห็นผีน้อยไง
เกินกำลัง
เอามาจ่ายเงิน
จะได้จำได้
อืม
แล้วเอาใต้ดินเอาไว้ล้างแอบเลย
เออเออ
อ้าว
<laughs> ยายเสือเนี่ยเสือเนี่ยอยู่
เลขสวยด้วย
ตั้งใจดึงให้
เพราะว่าพวกผมเป็นช่อง YouTube นะครับก็ลง
มีผีน้อยด้วย
YouTube
อ๋อเพิ่น
อ๋อ
ไปจักใบร่วม
เพิ่นเอ็ดยูทูบพร้อมเนาะก็
เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายเดี๋ยว
ของผมเอ่อ
แม่นล่ะ
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบครับทอนห้าสิบบาท
อ่า
นี่แหละผู้ที่เมาได้มือนี่มือนี่
<laughs> ของยาย
นี่สอง
เมา
มันเจ็ดสองศูนย์มันเลขอีหยัง
ร้อย
เด็กพศเก่า
เก้าสองศูนย์โอ้เจ็ดเก้าหนึ่ง
เลขสวยนะ
ห้าสิบครับ
อันนี้ใจแล้ววันนี้
ยังเพิ่นรอเงินอยู่
บ่ทันได้จ่ายจักอย่างข้อยบ่ได้ถือถุงเงิน
ห้าห้า
เพิ่นรอเพิ่นรอเศรษฐีจ่ายให้สองร้อยค่ะ
จ้าบาทนี่จ้านี่ สามร้อยพอได้บ่
โอ้ย จะเฮือหลายหลาย
<laughs> อี
เอาแค่สองร้อยนั่นละ
มีแต่ผู้คักๆผู้ใดยายยาวเกแดเกแดอยู่
มันจะได้สามร้อยกว่าก็มีเลย
กบบ่นี่แม่
สามร้อยห้าสิบ
พี่น้อยจ้า
พี่น้อยติโอ้ย
อันนี้ครับ อันนี้ของผมทอนห้าสิบบาทครับ
ครับครับครับ
ตั้งใจดึงให้
โอเค
คุณโลดค่ะเพิ่นถึงยี่สิบสี่ล้านเมื่อกี้นี่ก็เลข
ก้อนแล้วนี่เอาโลดนี่ ยี่สิบสี่
ไป
ครบ
ล้าน
ผีน้อย
แล้วบอก
กับพี่น้อยนี่แหละ
เนี่ยค่ะ ยี่สิบสี่ล้าน
จักใบละเท้า
ครบแล้วครับ อันนี้ของผม
สิบ
สิบใบแล้วพุ่นน่ะพันหนึ่งแล้ว
สิบกว่าแล้ว เขาจะไปธาตุพนมเขาจะไปนครพนมเบิด
เอาพอแล้ว
เอา
หลายที่เขา
เอา
แน่นี่ตั้งใจเอาให้ก้อนแล้วนี่
จะซื้อลอตเตอรี่นี่เบิด เจ้านี่ก็เบิดเป็นหมื่นเลยแล้ว
เอาเอายกบัดนี้
ซื้อแต่
แรกเลยนี่ยังมานี่
ยกสิอันนี้แล้ว จ่ายเงินแล้วอันบ่
จ่ายแล้วจ่ายแล้วเรียบร้อยแล้ว
จ่ายแล้วเหลือแต่ตังทอน
เอาที่ได้ตัวใดเนาะ
เหลือ
โอทิศ
อยากให้
เอา
เหลือ
สามร้อยบ่ขายให้เพิ่นได้
เหลือสุดท้ายนี่แหละ
ค่ะ
เลยขายสองร้อยก็พอ
สำหรับมื้อนี้มาอันไหว้พระธาตุ
ขาดเรนูครับเรนูครับ
พระธาตุเรนูเนาะหันไปทางพระธาตุเถามา
ครับ
ครับ
จ่ายเงินไปแล้วก็มาทางผิด
เดี๋ยวเอาเงินทอนก็ได้ใจเย็นๆครับ
จ่ายเงินแล้วอันนี้ เบิ้ลเบิ้ล
ใจเย็นๆเห็นรายการออกรายการอยู่
เบิ้ลเบิ้ลตรงกลางเนี่ยนะ ตัวนี้สวยนะเผื่อจะออกน
ได้ลงคลิปอยู่แมันบอก
พ่ออุทิศแม่พิมพ์ครับ
ะ
โอ
เนื้อย่างมีโช้คครับ
ค่ะดูอยู่ก็ว่าคุ้นๆอยู่นะ
พ่อที่ตัวจริงเด้อจะมาเหมาลอตเตอรี่เพิ่น
ค่ะค่ะโอ โอเคค่ะ
มื้อนี้มา
เออ
ธรรมดาก็ขายของอยู่นะครับมื้อนี้มาหาถ่ายทำวันอาทิตย์ไปถ่ายทำตลอด
นี่มามาเที่ยวเนาะ อ่า
พ่ออุทิศมากก็มาได้ตัวดีจ้ะทำบุญแล้วก็มาขอตัวดีนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะจ้ะเนาะได้ตัวใดเนาะพ่ออุทิศเนาะโซ่ให้ท่านผู้ชมชมน้องกันจ้า
โอทิศเมาปักย่างหลายเลยได้มือ
ต่อหน้าพระ ศรีบลีเนาะจ้ะเนาะขอโชคลาภ
สองหก ห้าศูนย์
ต่อหน้าพระธาตุองค์พระธาตุ
ห้าห้าแปดเจ็ดพอที่ได้ใบเดียว
มาถ่ายไกลๆซุ่มไกลๆเลย
อันนี้แหนบางใหญ่เลยนี่สิบแปดล้านก็มี
ค่ะ ตัวเลขเด็ดเลขดีพออุทิศเนาะกับแม่พิมพ์เนาะจ้ะเนาะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่ด้วยจ้ะเด้อมาไหว้มาทำบุญขอพรเพื่อท่านผู้ชมสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะชมช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์ให้ถือเลขนำกันเด้องวดสิมานี่หนึ่ง มีนาหกสี่
หนึ่งมีนาหกสี่
ขอให้ร่ำให้รวยโชคหมานสุผู้ทุกคนเด้อจ้ะเด้อ ยกใส่ โอ้คือสวยคืองามแต่พระอาทิตย์ <laughs> ต่อหน้าองค์พระธาตุเนาะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ค่ะ สิบหกมีนาหกสี่โชคดีร่ำรวยทุกคนนะคะถูกหวยถูกรางวัลค่ะสวัสดีค่ะ